อะไรล่ะ สอนทองมึงเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวแก
สอนทองเดา <laughs> สอนทอง สอนทองเดา
ตาย
เอ่อคนบางคนอาจจะคิดว่าสุนัขไม่มีความรู้สึกนะครับ
เออ
อันนี้คือความความรู้สึกจริง ๆ จาก
จกหีมันดูหน่อยดิ
สภากาชาดไทยนี่เหรอคะ
จกหีมันดูหน่อย
โอ๊ยไม่ใช่
อ่ะเรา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 ลองถีบตูดมันออก
บ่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 เกี่ยวกับข่อยข่อยสินอนแล้ว
เออ ออฟฟี่ คุณ คุณเป็นไรกับหมาคะเนี่ย
โอ้ไม่ละงานข่อยโหดก็นี่อีก อยู่บ้าน
เออ ตอนนี้มันเป็นหยังเกาะ
มันมันแงนด่าใส่มันแงนด่าใส่
โอ๊ย
กราฟคือยางหนาถอยสองเนาะ
เออ สอนทองมึงบ่ได้นอนดอกมื้อนี้กูว่า
มาดูมาดูนี่
ฮึ อะไรเหรอ
ของดีของหลวงพ่อก็
หลวงพ่อก้องเออ
อีนี่ของจริงเลย
ผม
หลวงพ่อก็
โอ้ย
โคนโคนมากเลย
อุ้ยอุ้ย
เออ
โคนมากเลย
เขามาถ่ายคลิปรายงานสถานการณ์ตอนนี้วะเฮ้ยเต้นทีละเต้นเอา
เออ โคนมากเลย
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
บ่เห็นหน้าค่ะ
อันนี้เป็นสวัสดีค่ะ อันบรรยากาศ
ไป
ถึงเถื่อนไหมพี่น้องสวัสดีค่ะ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว เอาหมามาแล้ว เดี๋ยว
บอกสอนต้องมึงสิแอนด่างหาสิแตก
ซ่องไหน เออ เออ สอนทอง
แน่ไงเฮ้ยด่างที่แตกบอกสอนต้องฮะเวียนนี่ไปเลยไม่นอน.